โปเกมอนเหล็กหลอมติดน็อตโดยการวิวัฒนาการร่างของมันเกิดขึ้นในโปเกมอนโก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับผมก็มีสายพันธุ์ของเจ้าเมลตันกับเมลเมทัลมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งก็เป็นโปเกมอนของพี่ซาโตชิซะด้วยนะครับเป็นโปเกมอนที่ตะลุยลีกแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะตั้งแต่การได้พบเจอนะครับแล้วก็การวิวัฒนาการแบบงงๆนะที่ทำให้ซาโตชินั้นสามารถมีตัวเก่งๆไปต่อสู้ในรอบชิงชนะเลิศของโปเกมอนภาคซันมูนได้นั่นเองครับซึ่งเรื่องราวของโปเกมอนสายพันธุ์นี้ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจตรงที่ว่ารูปร่างของพวกมันเนี่ยผมใช้คำว่ามีเอกลักษณ์นะเออคือเป็นเหล็กแบบหลอมๆเหลวๆนะครับแล้วก็มันจะมีน็อตติดตามชื่อชนิดโปเกมอนของมันเลยครับซึ่งความเป็นน็อตความเป็นเหล็กอะไรพวกนี้ก็ส่งผลให้มันเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับบวกกับว่าเจ้าเมลเมทัลเนี่ยใน Gen แปดมันก็จะมีร่างที่เป็นเคียวไดแม็กซ์มาให้เราพูดคุยเสริมกันได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของพวกมันเต็มๆเลยเนาะซึ่งเจ้าโปเกมอนที่มีเอกลักษณ์เป็นเหล็กหลอมเหลวแล้วก็มีหน้ามีตาที่เป็นเอกลักษณ์เหลือเกินนะครับผมเป็นลูกบอลที่อยู่ท่ามกลางน็อตสีทองอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูคลิปนี้กันได้เลยครับผมก่อนอื่นก็ต้องมาพูดถึงร่างแรกอย่างเจ้าเมลตันนั่นเองนะเมลตันเป็นโปเกมอนน็อตธาตุเหล็กนะครับผมซึ่งรูปร่างของมันก็ตามที่เกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับผมเราจะเห็นส่วนลำตัวของมันครับผมที่เป็นลักษณะโลหะเหลวนะครับแล้วก็ส่วนด้านบนนะจะมีเป็นส่วนน็อตแล้วก็มีส่วนกลมๆสีดำนะครับผมซึ่งอันนั้นก็แสดงถึงความเป็นดวงตาของมันนะประมาณว่าถ้ามันต้องการหันไปทางไหนปุ๊บไอ้ลูกสีดำนั้นก็จะหันไปทางนั้นประมาณว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่านี่เรากำลังสบตากับเจ้าเมลตันอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งด้วยการที่ว่าร่างกายของมันมีความเป็นโลหะนะก็สามารถที่จะดูดซับพวกโลหะต่างๆมาไว้ที่ตัวของมันได้นะครับซึ่งนอกจากการดูดโลหะมาติดอยู่กับตัวของมันแล้วนะครับผมตัวของเมลตันยังมีพฤติกรรมการกินโลหะด้วยครับคือต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าบ้านใครมีพวกอุปกรณ์ที่เป็นเหล็กเป็นโลหะอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าเมลตันมันได้เข้าไปอยู่ในบ้านคุณแล้วอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนานาภายในบ้านของคุณอาจจะเหลือเพียงแค่อุปกรณ์ไม้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าอะไรที่เป็นเหล็กปุ๊บมันก็จะกินเรียบไปเลยนั่นเองครับซึ่งเมลตันที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับก็เลยเป็นโปเกมอนที่เทรนเนอร์เนี่ยไม่ค่อยอยากจะเลี้ยงเท่าไหร่นะครับคืออันนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่ว่าเฮ้ยอยู่ในบ้านแล้วมันไปกินเหล็กนู่นไปกินเหล็กนี่แต่ว่าการที่มันใช้ชีวิตอยู่ทั่วๆไปอะครับมันก็เผลอไปกินเหล็กนู่นไปกินเหล็กนี่สร้างความเสียหายให้กับพวกสาธารณะนะก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเทรนเนอร์หลายๆคนมีความกังวลที่จะเลี้ยงเจ้าโปเกมอนตัวนี้ครับแต่พวกมันก็หาแคร์ไม่นะครับมันเป็นโปเกมอนที่ว่าไม่ต้องการให้เทรนเนอร์มาเลี้ยงขนาดนั้นหรอกเพราะมันก็อยู่ด้วยกันเองได้นะครับโดยที่ว่าถ้าเมลตันมันอยู่ด้วยกันเป็นฝูงเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับมันก็จะออกรวมฝูงกันเนาะแบบว่าทำให้เกิดเป็นสนามแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดพวกเหล็กต่างๆนานามารวมที่พวกมันได้นะครับก็จะสร้างความเสียหายได้ประมาณนึงแล้วแต่ความเสียหายลำดับต่อมา ก็จะอยู่ที่เรื่องของการกินเหล็กของมันนั่นแหละครับแน่นอนว่าตัวเดียวก็แย่แล้วนะครับแต่เนี่ยรวมกันเป็นฝูงมันก็จะสามารถไปไล่กินพวกโลหะต่างๆนานาในเมืองมนุษย์ได้คือประมาณว่าพื้นที่ใดที่มีเมลตันมารวมตัวกันเยอะๆนะครับก็จะเป็นพื้นที่เฝ้าระวังของมนุษย์ก็ต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาจัดการให้โปเกมอนตัวนี้ถูกขับไล่ออกไปจากพื้นที่บริเวณนั้นเพื่อความปลอดภัยของเมืองมนุษย์นั่นเองครับทีนี้เรามาดู status ของเมลตันนะครับผม status ก็ไม่ได้มีความหวือหวาอะไรนะครับคือดูจาก status แล้วก็เป็นโปเกมอนสายโจมตีกายภาพและพลังโจมตีกายภาพก็เท่ากับพลังป้องกันในส่วนนั้นไปนะครับแล้วก็มีค่า speed ที่ต่ำที่สุดชี้ไปในเรื่องของการเล่นสายกายภาพไปเลยนั่นเองครับทีนี้ ability ของเจ้าเมลตันนี่น่าสนใจนะครับผม ability มีชื่อว่า Magnet Pull ครับ Magnet Pull เป็น ability ที่ทำให้โปเกมอนธาตุเหล็กทั้งหมดบนสนามนะไม่สามารถที่จะสวิตช์ตัวออกได้ครับก็คือให้เข้าใจว่าตัวของเมลตันเนี่ยมันมีความเป็นโลหะแล้วก็มีความเป็นแม่เหล็กอยู่ในตัวนะครับโปเกมอนธาตุเหล็กใดๆก็ตามที่ลงมาบนสนามแล้วปุ๊บมันจะถูกดึงดูดไว้ด้วยพลังของเมลตันนะไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ถ้าจะให้เราได้เปรียบนะครับเราก็น่าจะถือโปเกมอนที่ได้เปรียบธาตุเหล็กของอีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะดีนะครับเพราะอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนตัวไม่ได้เราก็มีตัวแบบธาตุไฟอย่างนี้เอาไว้โจมตีอีกฝ่ายหนึ่งให้ร่วงกันไปเลยแต่ในทางกลับกันนะครับพูดอีกมุมหนึ่งนะว่าถ้าเกิดว่าโปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีธาตุเหล็กปุ๊บ ability นี้ของเมลตันก็จะหมดประโยชน์ทันทีเลยครับและทีนี้พูดถึงการวิวัฒนาการนะครับการวิวัฒนาการจากเมลตันไปเป็นเมลเมทัลนะครับมันจะต้องมีเงื่อนไขพิเศษนิดนึงคือมันเป็นโปเกมอนที่ต้องวิวัฒนาการในเกมโปเกมอนโกครับเออซึ่งในเกมโปเกมอนโกเนี่ยมันจะมีตัวเมลตันโดยถ้าเราต้องการให้เจ้าเมลตันมันวิวัฒนาการเราก็ต้องยัดเมลตัน candy ไปให้เจ้าเมลตันทั้งหมด สี่ร้อย ชิ้นด้วยกันครับผมซึ่งเมื่อยัดไป สี่ร้อย อันเสร็จปั๊บก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นเมลเมทัลนั่นเองครับเมลเมทัลเป็นโปเกมอนน็อตธาตุเหล็กนะครับอ่าซึ่งอันนี้ดูจากรูปร่างของมันทรงโดยรวมที่เป็นโลหะเหลวกับส่วนน็อตสีทองเนี่ยยังอยู่นะครับแล้วก็ส่วนกลมที่บอกว่าเหมือนดวงตาก็ยังอยู่เช่นกันนะครับแต่ว่าร่างกายของมันเนี่ยมีการขยายขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตได้ว่ามีส่วนแขนใหญ่แล้วก็มีส่วนขาของมันด้วยแล้วก็มีเป็นส่วนน็อตสีดำที่เอาไว้เหมือนเป็นส่วนปลายของแขนมันนะครับแล้วก็เป็นส่วนข้อต่อบริเวณไหล่ด้วยโดยการกลายเป็นร่างนี้นะครับทำให้เจ้าเมลเมทัลเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าเมลตันถึงหนึ่งร้อยเท่าเลยนะครับเมลตันตัวหนึ่งเนี่ยหนักเฉลี่ยอยู่ที่แปดกิโลใช่ไหมอ่าแต่ว่าเมลเมทัลก็แปดร้อยกิโลกันไปเลยครับพื้นฐานที่มีการอธิบายตัวของเมลเมทัลนะครับคือเขาบอกว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการรังสรรค์พวกเหล็กกล้าพวกโลหะต่างๆนานามาให้มนุษย์ใช้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในยุคหนึ่งที่มีเมลเมทัลอยู่กับพวกมนุษย์ตัวของเมลเมทัลมันจะได้รับการบูชาจากพวกมนุษย์เยอะมากเลยครับผมคือเหมือนประมาณว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในยุคนั้นนะครับซึ่งยุคที่มีการบูชาเจ้าเมลเมทัลอย่างเป็นทางการนะแล้วก็เป็นยุคที่มีการค้นพบว่าโปเกมอนตัวนี้เคยอาศัยอยู่เป็นยุคแรกๆนั้นนะครับก็คือประมาณ สามพัน ปีที่แล้วครับแล้ว สามพัน ปีที่แล้วเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ระบุได้ว่าเป็นยุครุ่งเรืองของเจ้าเมลเมทัลเลยนะครับคือมันเป็นโปเกมอนที่เป็นมิตรกับมนุษย์มากนะแล้วมันก็ทำตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามีตำนานบอกเนี่ยว่าพวกเหล็กกล้าที่มนุษย์ได้เอามาใช้รังสรรค์ในการทำประโยชน์นู่นนี่นั่นกับชีวิตประจำวันของเขาก็เกิดจากเมลเมทัลเป็นหลักครับแต่ว่าอยู่ๆปุ๊บเนี่ยไอ้เมลเมทัลมันก็สูญสลายไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับแทบจะไม่มีบันทึกคือเส้นเรื่อง สามพัน ปีที่แล้วใช่ไหมและหลังจากนั้นพวกแบบ สองพัน ปี หนึ่งพัน ปีที่แล้วอย่างนี้ก็ไม่มีเรื่องราวการพูดถึงเมลเมทัลอีกเลย คาดการณ์ว่ามันก็อาจจะสูญพันธุ์ไปแล้วหรือเปล่านะครับแต่ในยุคปัจจุบันที่มีการค้นพบแล้วว่ามันยังไม่ได้สูญพันธุ์มันยังมีตัวตนอยู่นะจ๊ะตัวเธอ ซึ่งการที่มันกลับมามีตัวตนได้อย่างเงี้ยนะครับเขาสืบย้อนไปจนถึงเรื่องของการมีอายุขัยของโปเกมอนตัวนี้เลยนะว่าเมลเมทัลนะครับร่างกายของมันที่เป็นแบบนี้นะเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับมันก็จะค่อยๆเริ่มเสื่อมสลายไปเนาะในฐานะที่มันเป็นเหล็กแบบนี้แล้วจนถึงวันหนึ่งที่เมลเมทัลมันหมดอายุขัยปุ๊บเนี่ยร่างที่แตกย่อยออกมาเหมือนเป็นลูกเป็นหลานของมันก็จะกลายเป็นเมลตันจำนวนมหาศาลเลยครับแล้วทีนี้เนี่ยปรากฏการณ์ก็ดันมาแจ็คพอตที่ยุคปัจจุบันของเราทันทีเลยคือเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเมลตันมันสามารถรวบรวมพลังแล้วก็ทุกคนจำ story ที่บอกว่าพอรวมตัวกันปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของพลังคลื่นแม่เหล็กที่รวมตัวกันแล้วก็ส่งสัญญาณเข้าหากันของพวกเมลตันใช่ไหมพลังตรงนั้นแหละครับมันส่งเสริมให้กับเมลเมทัลที่จะสามารถกลับมามีชีวิตอยู่ได้ในยุคปัจจุบันหรือก็คือการวิวัฒนาการกลายเป็นไอ้ตัวนี้ได้อย่างมีความเสถียรนั่นเองครับแต่อันเนี้ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการที่กลายเป็นร่างเมลเมทัลมันจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนในยุค สามพัน ปีที่แล้วหรือเปล่าว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันไม่สามารถคงสภาพของมันอยู่ได้แล้วมันก็ต้องเสื่อมสภาพลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แหลกสลายกลายเป็นเมลตันจำนวนมหาศาลกระจายอยู่ทั่วโลกโปเกมอนนะครับแต่ตรงเนี้ยเขาก็สันนิษฐานกันอีกนะครับว่าจำนวนของเมลเมทัลในยุคปัจจุบันนี้มันค่อนข้างจะมีความเสถียรกว่ายุคที่แล้วครับผมคือเหมือนกับว่ามันส่งเสริมให้เมลตันที่สามารถวิวัฒนาการเป็นเมลเมทัลได้เนี่ยมีจำนวนที่เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเสื่อมสลายของเมลเมทัลจนแทบจะหาไม่เจอเลยเหมือนในยุค สามพัน ปีจนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าจำนวนของเมลเมทัลในยุคปัจจุบันใช้คำว่าค่อนข้างจะสันนิษฐานได้ว่ามีเยอะกว่าเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วเลยครับเรียกว่าเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างมีโปรไฟล์สลับซับซ้อนกันเลยทีเดียวนะคือตำนานของมันก็จะประมาณนั้นนะครับพูดถึงเรื่องของการต่อสู้ของมันบ้างเนาะการต่อสู้ของเจ้าเมลเมทัลนะครับก็มีจุดเด่นจุดหนึ่งเลยที่ใช้เป็นจุดเผด็จศึกในการต่อสู้นะครับให้ทายว่าส่วนไหนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือส่วนมือของมันนั่นแหละครับส่วนมืออันนี้ของเมลเมทัลนะครับมีอำนาจในการต่อยที่มีพลังทำลายล้างสูงมากๆครับคือตัวของมันก็มีความใหญ่มีความหนักพอประมาณนะครับสูง สองจุดห้า เมตรหนัก แปดร้อย กิโลใช่ไหมว่ากันว่าหมัดของมันนะครับถ้าต่อยใส่โปเกมอนที่ขนาดตัวไม่เท่ามันอย่างเงี้ยก็สามารถต่อยให้ร่วงได้ภายในหมัดเดียวเลยครับทีนี้เลยลองดู status ของเจ้าเมลเมทัลนะครับก็มีความตรงไปตรงมานะครับพลังโจมตีป้องกันกายภาพสูงสุดเลยเนาะแล้วก็มีค่า เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับเป็นสายถึกกายภาพที่ชัดเจนและเล่นก็ต้องเลือกดีๆนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นสาย special ก็ไม่ควรเอาเจ้าเมลเมทัลไปเสี่ยงนะในส่วนค่า speed ที่ก็แทบไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงไปจากร่างแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นโปเกมอนที่เหมาะแก่การเอาไปยืนใน Trick Room อย่างชัดเจนครับและตัวของเมลเมทัลนะครับมันก็จะมีเป็นท่า Signature Move ของมันด้วยท่า Signature Move ของมันนะครับถ้าเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นชื่อว่า Double Panther ครับแล้วก็ในชื่อท่าภาษาอังกฤษก็จะเป็น Double Iron Bash นั่นเองครับผมซึ่ง Double Iron Bash นะครับเป็นท่าโจมตีธาตุเหล็กรูปแบบ Physical พลังโจมตี หกสิบ ความแม่นยำ หนึ่งร้อย นะครับคือต้องบอกเลยว่าท่านี้เอฟเฟกต์ของมันคือเวลาที่เราใช้ท่านี้โจมตีใส่ศัตรูไปมันจะเป็นการโจมตีแบบ double ครับผมคือโจมตีโพะแล้วก็โจมตีอีกโพะหนึ่งเท่ากับว่า ความเสียหาย หกสิบ ก็จะคูณ สอง เข้าไปนะครับ บวกกับว่ายังมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นติดชะงักได้ด้วยครับ โดยท่านี้นับว่าเป็นท่าโจมตีรูปแบบหมัดนะครับ จะสอดคล้องกับ ability ของมันมาก ability ของเมลเมทัลจะเปลี่ยนจากของไอ้ Magnet Pull ร่างแรกเนาะให้กลายเป็น Iron Fist นั่นเองครับ Iron Fist ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับการโจมตีรูปแบบหมัดนะครับ ท่านี้ก็ส่งเสริมกันไป บวก STAB ก็แล้ว บวกกับ ability ก็แล้ว Double Iron Bash จากเจ้าเมลเมทัลบอกได้เลยว่ามีพลังโจมตีสูงสูงแน่นอนฮะ แล้วต่อมาเลยก็จะพูดถึงร่างเคียวไดแม็กซ์ของเจ้าเมลเมทัลนะครับ เมลเมทัลร่างเคียวไดแม็กซ์ก็จะเป็นโปเกมอนน็อตธาตุเหล็กนะครับผม โดยที่ว่าร่างกายของมันเราจะเห็นว่ามีความเพรียวที่มากยิ่งขึ้นนะนะ เหมือนกับขยายด้านสูงขึ้นนะครับ เออ มันก็จะยืนสูงด้วยขาเพรียวบางแบบนี้นะครับ ร่างกายตรงกลางเนี่ยก็จะมีความเพรียวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนที่มีความใหญ่มากยิ่งขึ้น นั่นก็คือส่วนแขนของมันนั่นเองครับ ซึ่งไหล่มันก็จะมีเหมือนเป็นกรอบกลมๆขึ้นมา และก็ส่วนแขนของมันหรือก็คือส่วนมือนั่นแหละครับ เราจะเห็นว่ามีขนาดที่ใหญ่โตมากยิ่งขึ้นนะ หมัดของเมลเมทัลร่างเคียวไดแม็กซ์นี้สามารถทุบสามารถต่อยร่างของศัตรูให้แหลกให้เละกันไปได้เลยนะครับ แต่มีความน่ากลัวอยู่อีกจุดหนึ่งสำหรับเมลเมทัลร่างเคียวไดแม็กซ์นั่นก็คือส่วนท้องของมันนั่นเองครับ ส่วนท้องของมันท่านผู้ชมเห็นว่ามีรูอยู่ใช่ไหมครับ ตัวของเมลเมทัลร่างนี้มันสามารถที่จะรวบรวมพลังความเป็นธาตุเหล็กไปจุดๆนั้นนะครับผม แล้วก็ยิงโจมตีใส่ศัตรูได้ โดยศัตรูที่โดนการโจมตีรูปแบบนี้ของเมลเมทัลที่เป็นร่างเคียวไดแม็กซ์นะครับ เขาบอกว่าร่างกายของศัตรูจะระเหยกลายเป็นไอไปเลยครับคำว่าระเหยกลายเป็นไออันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าอานุภาพการทำลายล้างก็รุนแรงเกินอย่างถึงนะครับเล่นเอาโปเกมอนอีกฝ่ายหนึ่งถึงกับตุยไปได้เลยนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าเมลตันเมลเมทัลแล้วก็ร่างเคียวไดแม็กซ์ของมันนั่นเองครับคือเป็นโปเกมอนที่อยู่ตัวท้ายๆของ Pokedex Gen เจ็ดเลยนะครับเออเพราะฉะนั้นแล้วก็คาบเกี่ยวไปยัง Gen แปดที่มีเรื่องราวของร่างเคียวไดแม็กซ์พอดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็เรียกว่าเป็นการเสริมแกร่งในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะเอาเมลเมทัลไปเล่นได้ในร่างนี้นั่นเองครับแต่ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะรู้สึกว่าไอ้เมลเมทัลร่างเคียวไดแม็กซ์ไม่ค่อยมีใครเอาไปเล่นสักเท่าไหร่นะครับคือจำได้ว่าพอนึกออกบ้างแหละว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีร่างนี้ด้วยแต่ว่าเออก็ไม่ค่อยเห็นคนเอาไปเล่นทางการนะครับใครที่เอาไปเล่นแล้วก็มีวิธีการเล่นอะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันด้วยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?